สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะนำภาพที่ เอ ไอ ช่วยวาดเนี่ยนะครับ มาตกแต่งต่อโดยใช้ Procreate นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับผมก็จะให้ เอ ไอ เนี่ยนำภาพจากลูกบอลแก้วกลมๆนี่นะครับนำสไตล์ตรงนี้นะครับ ไปใส่ในภาพของนกยูงนะครับ เสร็จแล้วก็นำผลที่ได้เนี่ยไปตกแต่งต่อใน Procreate นะครับ ซึ่งวิธีการที่จะนำสไตล์จากภาพหนึ่งนะครับไปใส่ที่อีกภาพหนึ่งนะครับ ก็ได้พูดถึงไว้แล้วในวิดีโอคลิปนี้นะครับ เอ ไอ ช่วยวาดรูป หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปนะครับ ครับก็คราวนี้มาดูนะครับ หลังจากที่เราได้ภาพจาก เอ ไอ วาดให้แล้วนะครับ เราก็จะมาตกแต่งต่อยังไงนะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมานะครับ ก็สังเกตว่าสีก็อยากให้สดกว่านี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีโซนสีที่ออกจะแปลกๆนิดนึงนะครับ อยากจะให้เป็นสีน้ำเงินให้หมดเลยนะครับ ก็ถึงตรงนี้ก็จะให้ Procreate เนี่ยช่วยวาดให้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ผมก็ปรับสีก่อนนะครับ มาที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ปรับสีนะครับ Hue Saturation Brightness นะครับ ปรับค่า Saturation ให้เข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ Brightness ให้มากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ลบโซนที่เป็นสีฟ้าออกไปนะครับ ก็ใช้การระบายสีแล้วก็การ smudge นะเข้ามาช่วยนะครับ ใช้บรัชที่ชื่อว่า Wet Acrylic นะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ตกแต่งภาพนะครับ ลบสีฟ้าทิ้งไปนะครับ คราวนี้ก็ Duplicate Layer นะครับ แล้วก็เลือกเมนูอ่าโทษทีปรับ Layer Mode ให้เป็น Linear Burn นะครับ จากนั้นก็ปรับค่าของ Curve นะครับ ก็ปรับ Curve ประมาณนี้นะครับ ให้สีสดขึ้นนะครับ แล้วก็มี Contrast มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ไปที่ layer ด้านหลังนี้นะครับ แล้วก็เลือกยางลบนะครับ brush ที่ใช้ก็เป็น Wet Acrylic เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลบในส่วนของที่ต้องการจะไฮไลท์ออกไปนะครับ Linear Burn ก็ทำให้ภาพมันเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ลบบางส่วนออกไปนะครับ ที่เป็นสีพื้นหลังนะครับ ก็เสร็จแล้วครับกระบวนการนะครับในการที่จะนำภาพจาก เอ ไอ เนี่ยมาตกแต่งต่อโดยใช้ Procreate ครับ